สบายดีพี่น้องบรรยากาศเสวงฝนงามสะสองอยู่หัวอยู่สวนมนีมหาเห็ดบริเห็ดบริเห็ดจากดอก trùm è rằng rồi ta tự rồi ໄດ້ເຮັດພວກຈັກດອກຊິຮ້ອນໃກ້ຫມួយຊຸມເດະອ່ານີ บรรยากาศดีดีพีน่น<ม>้องเย็นส่วนนี้ส่วงเฮ็ดปวกแต่ว่าบุได้ของเขามาบางทีเห็นก็จะเอาเข็มทางมามาประทันแต่ว่าห้อยชิะาะฮะเอามือว่าน,นี้ลักษณะแบบเห็นบวเบิร์ดดอกดอกมันยังจุ่มเด้มีวังเสาก็จะเอานะขี่รถก็แนมแนมแต่เฮ็ดปวกตามทาง เราได้พักมากินนี่เนี่ยผักวาน กวานดงโอ้ยอยากเห็นได้เห็ดพวกเนาะ O que dạng đề Hả? Ờ, phân nhạc gì? Thầy vui Ê, trông nhỏ, tự Hiu, hiu! อิ uh, sw en, sw en. Uh. ่งเล้วเ็วกนอนที่เอาเยก้วยส่วนส่วนสม่ะวนนน่ะเอไอ้วรอาได้หกดอกหนึ่งสองสามสี่อาหกเลยละหดอกข้าักลนจุ่ม Ờ, Trịt cái đấy nó Chứ nó mới ươi vô Rồi dồn xăm cái bụi xì năng chung Bà... เห็นเห็ดบัวคกดอกพี่น้องคือบ่มีหมูมีกองหนูนะสมัชรวมใส่ลายอยู่เสือสีเหลืองเยอะแท้ เอาบ้า so ้างส่นที่างกระวานยิดีเลวานสุดเลยอือเคยจะยนเหยืซัมคีเหยก่ะองซัีตะบอนถุงยางไม่ยนเยอยืนด้แต่ว่าบอนมาตะเจวลือด้หรอ chụp như ngay chụp một lần okay, ừ, ừ. gấp được ok đang được chụp đây bên này sẽ khá là nhỏ ha một này đây cây chim liu đỏ cứ khát phớt cái đọt cây ngang trái ngay